ก็พูดเหมือนเขาจะทำตามคุณป้า คือคุณป้า auntie นะ auntie เนี่ย เป็นคนที่ขี้เกียจจะทะเลาะกับเขมรแล้ว auntie อะขี้เกียจทะเลาะกับเขมรแล้ว ทีเนี้ย สิ่งที่เราพูดไปว่าเราจะคว่ำบาตรเศรษฐกิจของกัมพูชา ทุกคนก็ขายของแพงให้เขมร ตัวเองลองสังเกตดูสิว่าของมันแพงขึ้นไหม ถ้าน้ำมันแพงขึ้น ข้าวของแพงขึ้น แปลว่าเวียดนาม ลาวกับ สิงคโปร์เขาทำแล้ว ถ้าสินค้ามันไม่แพงขึ้นแสดงว่าเขาไม่ได้ทำอะไร ก็ลองสังเกตตัวเองดูคุณป้าขอเตือน แล้วคนกัมพูชา งานมันก็ไม่มีแล้ว จะมาประเทศไทยคนไทยก็รับศรีลังกาเข้ามาทำงานแทนแล้ว แล้วเด็กๆอย่างหนูเนี่ยจะทำงานอะไร งานก่อสร้างก็คนศรีลังกาแล้ว เขาไม่รับคนเขมรแล้ว เขาก็ให้คนศรีลังกาเข้ามาทำงานเต็มตัว นะ ทีนี้ คุณป้าเนี่ยมีความรู้เยอะอยู่นะหนู เด็กน้อย โลกใบนี้มันกว้างและมันใหญ่กว่าที่หนูคิด ป้าแก่แล้วป้าผ่านโลกมาเยอะ ป้าอยู่มาหลายประเทศ ป้ารู้เลยแหละว่าทุกประเทศอ่ะเขาคิดยังไง แล้วเขาทำอะไรอยู่ สังเกตสิ ถ้าน้ำมันแพงขึ้นแปลว่าสิงคโปร์ขายน้ำมันแพงให้เขมร ถ้าเข้าของเครื่องใช้ของกินน่ะ คุณภาพมันไม่ดีแสดงว่าเวียดนามอ่ะเขาก็ส่งของไม่ดีเข้าเขมร เห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น กลับไปดูบ้านตัวเองก่อน หนูเป็นเด็กมากเลยนะ ถ้าหนูยังไม่รู้ว่าของมันแพงขึ้นน่ะ เพราะว่าทุกประเทศอ่ะเขาขึ้นราคาสินค้าให้กับเขมรหมดแล้ว ป้าต้องไปโทรศัพท์หาให้เขาทำอะไรกับเขมรไหม ไม่ อันเนี้ยเขาเรียกว่ากลยุทธ์ทางด้านการตลาด กลยุทธ์มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว หนูป้าไม่ต้องทำอะไรเลยลูก เขมรก็ของขึ้นเอาขึ้นเอานะ เดี๋ยวจะแพงจนซื้อไม่ไหวแล้วมันจะลำบาก หนูมองไปไกลๆลูก เด็กชายเขมร เธอไม่ได้อดตุยวันนี้หรอก แต่ว่ามันจะมีผลหลังจากนี้อีก6 เดือน1 ปีเนี่ยจะเห็นชัดเลย แล้ววันนั้นนะ หนูเขมรน่ะจะคิดถึงคำพูดป้าคนนี้เลยว่า ป้าคนนี้มองเห็นอนาคตเขมรได้ยังไง คนเขมรเตรียมตัวนะ เขาปิดโรงงานในเขมรแน่นอน ถ้าเจ้าของนั้นไม่ใช่คนเขมร เขาก็ไปเปิดโรงงานใหม่ที่เวียดนาม ลองสังเกตดูนะหนูเขมร หนูลองสังเกตดูนะ เดี๋ยวเวียดนามเขาจะรวยขึ้น นะ ลองสังเกตดูนะว่าป้าพูดถูกไหม นะ คนเขมรเตรียมตัวนะจ๊ะ ว่างานมันจะไม่มีนะ เขาถอนทุนนะ แล้วก็สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนหน้าเตรียมตัวตกงานกันอีกหลายเลย หลายแสนเลย เพราะว่าเขาไปเปิดโรงงานใหม่ที่เวียดนาม เอาภาษีถูกอ่ะ 16% น่ะ ใครจะมาเปิดโรงงานในกัมพูชาเสียค่าขนของไปเวียดนาม ถนนมันก็ไม่ดี เขาก็ไปเปิดที่เวียดนามเลย ถนนเขาก็ดี เขาก็ส่งออกอเมริกา ได้ภาษีราคาถูก แล้วเวียดนามเขาก็จะรวยขึ้น แล้วคนกัมพูชา คนเขมรจะทำยังไง คิดอนาคตของตัวเองแล้วหรือยัง